งานนี้ทำเอางงกันเป็นแถวๆ เล่นเอาสายสืบโซเชียลต้องเตรียมตัวทำการบ้านกันอย่างหนักอีกแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคนออกมาแชร์ว่าต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์ข้อความปริศนาใน ไอ จี Story แต่ไม่นานต่ายชุติมาก็ลบโพสต์นี้ออกไปอย่างรวดเร็ว แต่งานนี้ดันมีชาวเน็ตแคปทัน เลยทำให้เกิดการวิจารณ์กันอย่างสนั่นเลยทีเดียว โดยโพสต์ที่ลบไป ต่ายชุติมาได้แชร์ภาพลูกแอปเปิลที่ด้านหนึ่งถูกกัดไปแล้ว แต่เงาสะท้อนในกระจกกลับเป็นผลแอปเปิลอีกด้านที่ไม่มีรอยกัด และมีข้อความในภาพว่า Online is not real และต่ายชุติมาก็ยังได้ใส่แคปชั่นเพิ่มว่าไม่รู้จะสื่อถึงอะไร แต่ก็ดูพยายามดีนะคะ ลงแล้วลบ หนูงงนะแม่ พร้อมใส่อีโมจิหัวเราะจนน้ำตาไหล อย่างไรก็ตาม ชาวเน็ตที่ตามแคปทัน